เฮ้ยพี่พีไม่พิมพ์ไปเที่ยวอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยมันไม่โป๊เลยทุกคนดูข้างหลัง อาจุมมาตอนเปิดคลิปหายไปไหน ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับพิมอีกแล้วนะคะลุคเนี้ยพิมอยากทำมานานแล้วเพราะว่าพิมเป็นคนที่ก็ค่อนข้างที่จะเที่ยวบ่อยนะคะ แล้วก็เวลาที่ลง story อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแบบเพื่อนๆบอกเออชอบ makeup พิมวันนี้พิมก็มาแต่งให้ดูเนาะพอได้เลิกทำเนี่ยก็คือเป็นไงโควิดคลัสเตอร์ใหม่มา แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ตอนนี้เที่ยวไม่ได้ก็ดูคลิปไปก่อนเนาะแล้วก็พอเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์มันดีขึ้นนะคะ ก็ save ลุคนี้นะคะ แล้วก็แต่งไปเที่ยวกันนะ แต่ว่าตอนนี้ก็อยากให้ทุกคนอยู่บ้านแล้วก็ดูแลตัวเองดีๆนะคะพร้อมแล้วนะคะ ก็เราไปดู how to ลุคนี้กัน เราก็มาเจอกันที่หน้าสดนะคะ เปิดคลิปกับตอนนี้คือไม่ใช่คนเดียวกันนะ โอเค เดี๋ยวพิมจะมาเริ่มแต่งหน้านะคะ ตอนนี้ก็คือมีสิวด้วยเนาะพิมจะเริ่มจากใช้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือ Cover Mark Connecting Base นะคะ ตัวนี้มี SPF 38 แล้วก็ PA 3บวกเลย จริงๆอ่ะ ปกติอ่ะ เวลาที่พิมไปเที่ยวถึงแม้ว่าแบบจะเป็นเที่ยวกลางคืนเลยใช่ปะพิมก็จะทากันแดดนะคะ เพราะว่าแสงไฟอะไรอย่างเงี้ย มันก็สามารถทำให้หน้าเราหมองคล้ำได้นะคะ แต่ว่าถ้าพิมใช้ตัวเนี้ยที่เป็นตัว base ของ Cover Mark เนี่ย พิมก็จะไม่ใช้กันแดดเลย เพราะว่าเขามีผสมกันแดดด้วย นี่นะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้ เป็นสีแบบขาวๆ นวลๆอย่างนี้นะคะ ก็ทาลงไปก่อน พอลงไปใช่ไหม เขาก็จะทำการปรับผิวหน้าเรานะคะ ให้มันมีความสว่างขึ้นเนาะ ก็ทาคอด้วย คือตัว Make Up Base ของ Cover Mark ตัวเนี้ยเขาออกแบบมาเพื่อสาวผิวมันโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งตอบโจทย์พิมพ์มากเพราะว่าพิมพ์เป็นคนที่หน้ามันใช่ไหมแล้วเวลาไปเที่ยวกว่าเราจะเดินทางกว่าเราจะไปถึงกว่าเราจะไปแดนหน้ามันก็จะมีความมันนะคะ แต่ตัวนี้เขาก็จะแบบช่วยควบคุมความมันไว้ก่อนนะเนี่ยแล้วพอลงปุ๊บแนบสนิทไปกับผิวหน้าเลย แล้วก็ไม่มีความมันตกค้างอยู่บนใบหน้าเลย ก็คือถ้าคนไหนนะคะที่เป็นสาวผิวมันก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้นะพิมก็จะมาลงคอนซีลเลอร์ต่อ คือพิมบอกอย่างหนึ่งเลยนะว่าเวลาที่ไปเที่ยวกลางคืน
Conceal อะเลือกดีๆนะ เพราะว่าเคยเห็นใช่ไหมเวลาแบบบางทีเปิดแฟลชมาแล้วแบบใต้ตาลอยมากอะค่อยๆเกลี่ยค่อยๆ build layer คือหน้าลอยมันยังลอยไปทางหน้าถูกปะแต่ว่าใต้ตาลอยคือแบบลอยแค่ใต้ตาทุกคนนึกออกไหม
เวลาลงนะคะ ก็ลงบริเวณที่มันเป็นค้ำๆอ่ะ ส่วนที่ค้ำก็ให้เรามองข้างล่าง แล้วก็ค่อยๆแตะไปเรื่อยๆ จะมาขอใช้เป็นตัวนี้นะคะ จะมาลงแป้งนะคะ วันนี้ก็จะใช้แป้งของตัว Cover Mark เหมือนกันนะคะ Cover Mark Silky Fit จะเป็นแป้งผสมรองพื้นนะ ตัว Make Up Base เมื่อกี้ที่พิมพ์ลงไปปรับสีให้หน้าสว่างแล้วนะคะ ก็ไม่ลงรองพื้นละกันนะ จะบอกว่าใครที่สายเที่ยวกลางคืนคือต้องมีตัวนี้ติดไว้นะ เพราะว่าตัวนี้เขาติดทนมากๆทุกคน ตัวเนื้อแป้งของเขาเนียนละเอียดมากเวลาที่เราลงบนหน้าอย่างเงี้ยเขาจะช่วยเบลอรูขุมขนเนี่ยเดี๋ยวพิมพ์ลงให้ดูนี่นะคะ เห็นไหมว่าพอลงไปอะรูขุมขนก็คือโดนเบลอเลย ข้างจมูกของพิมพ์ตอนแรกอะทุกคนมันจะมีความแบบแดงๆนะคะ มีเส้นลงเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็คือลงไปชั้นแรกนะคะ ก็คือกลบได้เลย ตัวเนื้อแป้งของเขาอะอนูเขาอะค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ เขาก็จะช่วยเบลอรูขุมขนของเรานะคะ จริงๆ ถ้าสมมติว่าแต่งหน้าแบบรีบๆอะไรเงี้ย แป้งผสมรองพื้นก็ตอบโจทย์นะ เพราะว่ามันใช้ง่ายนะคะ แล้วมันเร็วอะเห็นไหมคะ ฝั่งเนี้ยก็คือเป็นฝั่งที่พิมพ์ลงแป้งผสมรองพื้นของ Cover Mark ตัวนี้ไปใช่ปะฝั่งนี้ก็คือยังไม่ได้ลงก็คือจะเห็นเลยว่าผิวหน้าทั้งสองฝั่งอะมีความแตกต่างกันมาก เห็นปะพอลงสองข้างแล้วก็คือหน้ามีความเนียนนะคะ ทุกคนคือเขาเบลอผิวสวยมากเลยอะเขาเบลอรูขุมขนดีอะมันไม่ใช่ดูแล้วแบบหนาดูเค้กอะไรอย่างเงี้ย นี่ทุกคนได้ผิวที่แบบพร้อมเที่ยวมากอะ
อีกอย่างหนึ่งเลยนะที่พี่เลือกใช้แป้งตัวนี้เวลาที่จะไปเที่ยวก็เพราะว่าเวลาช่วงนี้เราก็ต้องใส่แมสใช่ปะข้างในแมสมันก็จะมีความร้อนความชื้นแล้วก็แดดประเทศไทยตัวนี้นะคะเขาก็จะทำให้ติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบถอดแมสออกมาแล้วก็แบบรองพื้นติดเต็มแมสอะไรแบบนั้นนะ
ตลับสวยด้วย เอามา touch up ได้ทั้งคืนจะมาเขียนคิ้วเวลาที่ไปเที่ยวอ่ะพิมชอบเขียนคิ้วให้มันค่อนข้างที่จะคมแล้วก็เป๊ะไปเลยนะอันนี้ก็จะมาใช้ที่เขียนคิ้วของ ODBO นะคะโอเค แล้วก็เราก็จะทำคิ้วให้มีความเวอร์วังอลังการขึ้นมาอีกนะคะ โดยการปัดคิ้วนะคะ อันนี้จะใช้ของสะดุ้งนะคะ เป็นเจลปัดคิ้วใส ปัดไปเลย คือนึกออกปะเวลาเราถ่ายรูปในร้านสถานบันเทิงเขาก็จะมีตากล้องของเขาใช่ป่ะเราก็เอาไว้หน้าสวยๆของเราไปสู้นะ เห็นอย่างเงี้ยพิมไม่ได้ชอบไปผับนะ พิมไม่ชอบไปผับเลย พิมชอบไปแบบร้านนั่งชิลมากกว่าแบบจิบๆไม่ค่อยชอบความวุ่นวายอะนี่นะคะเราก็จะได้คิ้วแบบนี้แล้วนะ มาแต่งตากันดีกว่านะจ๊ะ พิมก็ไปแต่งตามาข้างหนึ่งแล้วนะคะ แต่งอีกข้างหนึ่งไปพร้อมๆกันนะคะคอนแทคเลนส์อันนี้ลืมจริงๆนะคะว่าเป็นรุ่นอะไรนะคะ ถ้าจะไปซื้อก็บอกเขาว่าขอที่แบบว่าสีน้ำตาลอ่อนๆนะคะ แล้วก็ไม่มีขอบนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาแต่งตากันนะคะ วันนี้แต่งง่ายมากๆ แต่ว่าสวยสวยเริ่มจากการทำให้เปลือกตาของเรานะเป็นสีสว่างที่สุดนะพิมจะขอมาใช้แป้งผสมรองพื้นของ Cover Mark ตัวนี้นะคะทาบริเวณเปลือกตานะคะ เพื่อให้แบบสีของเปลือกตาของเราเนี่ยสว่างสุดนะคะ เวลาเราแต่งตาลงไปเนี่ยมันจะได้สีแบบค่อนข้างชัดเนาะมาใช้ palette ของ 4U2 นะคะ ตัวใหม่เลยก็จะใช้เบอร์ 4 แล้วก็เบอร์ 06 นะคะ แล้วก็มาปัดขนตาดัดมาสคาร่าถูกปะถูก มาสคาร่าเหมือนเดิมนะคะ คือ Lily by Red แต่ว่าอันนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะคะ ที่เป็นฝาสีเงินแบบนี้เนาะ Lily by Red ทำมาสคาร่าดีมากเลยอะเพราะว่าเป็นมาสคาร่าที่แบบพยุงขนตาได้ทั้งวันนะคะ พิมเป็นคนขนตายาวมากนะคะ แล้วก็ขนตาตกตลอด แต่ว่า Lily by Red เอาอยู่ แล้วก็ราคาไม่แพงนะคะ เอาจริงๆพิมว่าเวลาไปเที่ยวกลางคืนอะตาเนี่ย อ๋อลืมสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ shimmer ค่ะ บอกเลยนะ เที่ยวกลางคืนกับ shimmer เป็นอะไรที่แบบเข้ากันได้ดีมากๆ เล่นไฟมาก แตะให้ทั่วๆบริเวณเปลือกตานะคะ ให้มันแบบค่อนข้างที่จะเล่นแสงอะเวลาที่เราอยู่ในแสงไฟแสงสลัวมันจะมีความแวววาวแวววาวขึ้นมานะคะ จะดูเซ็กซี่ขึ้นจริงๆคุณบอกได้เลยทริคนี้นะใช้มาแบบ นัดต่อนัดใช้กับใครก็ไม่รู้ เที่ยวกลางคืนเอาจริงๆก็บอลหนักๆไปเลยก็ได้นะเฉดหนักๆไปเลยเพราะว่ามันมืดนะแต่ต้องเลือกสีดีๆนะจ๊ะไม่ใช่ว่าเฉดหนักมากจนแบบหน้าดำไปอยู่ในที่ที่แสงน้อยก็มืดไปอีกนะจะมาใช้ลิปนะคะนี่มันจะออกนุดๆหน่อยนะคะของเคล่านะคะนี่เป็น403นะคะ Gold Gloss นะคะสีนูดดี และนี่นะคะก็เป็น finish look ของลุคนี้นะคะ วันนี้พิมไม่ได้ลงรองพื้นนะคะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเบาสบายหน้ามากๆนะคะ ตอนนี้มันยังเที่ยวไม่ได้เนาะแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เที่ยวได้นะก็มาดูคลิปพิมพ์นะคะ ก็อยู่บ้านกันไปก่อนนะคะ เที่ยวทิพย์กันไปก่อนนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ พิมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วแล้วถ้ามีคำถามนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์นะคะ หรือว่าติดต่อที่ช่องทางข้างบนก็ได้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วทุกคนบ๊ายบาย